สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนำเด้อจ้าบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือต่างประเทศเด้อจ้ามื้อนี้ก็มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า
เป็นเมนูหยังครับแซ่บๆมื้อนี้เฮา
ย่
โอ
ย่างใส
างใส
้ยย่างไส้อ่อนครับต้อนรับปีใหม่
่
<laughs> อีกบ่หลายมื้อเด้อนี่นะเบิดปีครับเป็นเมนูแนะนำครับ เป็นกับแกล้มก็ได้เพิ่นว่าพี่ทางแจ่ว
อืม
แดงๆเลยครับแจ่วพริกผง
ช่วงนี้ก็อากาศหนาว
อากาศหนาวครับ อันนี้ก็ยังเบิ่ง <laughs> ย่างมาร้อนๆก็ยังอยากเย็นแหล้วเนาะอืมเช็ดกรรไกรก่อนจักหน่อย <laughs> ขออนุญาตตัดก่อนเด้อครับเด้อบัดนี้
ตัดหยังเหรอ
ตัดไส้เลยเนาะอื้อหือ
ใส่ไผอะ
เอาตอนใหญ่ๆเนาะมื้อนี้เด็กชายระเบ้อบ่ได้มาเด้อครับมื้อนี้
สงสารเนาะมื้อนี้อุตส่าห์เป็นอันแซ่บๆ
<laughs> ลักมา ลักมาปะเพิ่นครับมื้อนี้บ่ได้มานำมื้อใหม่จั่งมาพบมาพ้อกับเพิ่น
อุ๊ย
เฮ็ดหยังมันดอง
จ้ะบ่ตกดอกอยู่พี
เกือบถูกท่านผู้ชมเลยเนาะ
ซิมเลยซะ
เกือบตีตาท่านผู้ชม
เอาเลยครับ โอ้ข้าวร้อนๆเปิดเอาเด้อครับข้าวมื้อนี้อยู่ในติ๊บครับน้องวายเฮ็ดสายขาดเกือบบ่ได้กิน <laughs> ผงด้งลงไหนาพู้นโอ้ข้าวฮ้อนได้ข้าวนะ
อืมแซ่บ
อื้อตอนใหญ่ๆครับมื้อนี้เอาก่อนเลยเดี๋ยวพ่อดำซอยท่าแจ่วแจ่วแจ่วพริกผงมะนาวธรรมดาครับมื้อนี้
แซ่บแรงจ้ะ
โอ้แซ่บๆใส่สองกิโลเลยครับมื้อนี้
โอ้มื้อนี้เบิดให้ได้หนึ่งกิโล
โอ้เอาเบิดสองรสเป็นแนวใดครับ
อืม บ่ไหวจ้ะ
เมนูลดน้ำหนักเพิ่นว่า
อุ๊ยๆ
เฮ็ดได้มันคว่ำนี่พี่น้องหัวขวัญแล้วได้ <laughs> แต่กว่าระเบ้ออันหงายหลังพู้นแหละโอ้ไส้นี่คัดคัดหาไส้อ่อนๆเด้อครับมันจั่งบ่ขมบ่แม่นหยังดอก
อืม นุ่ม
อืม
อร่อย
นุ่ม
กรอบมันหือกรอบมาแต่ไส
เพราะว่ามื้อนี้พ่อดำบ่ได้ย่างแรงครับมื้อนี้ย่างพอดีแม่นเอาพอดีนุ่มๆพอดีได้ยำเพิ่นว่าคำว่าภาษาบ้านเรา
พอดีแซ่บ
ถ้าภาษาทางอื่นเดะ
คำว่า คำว่าภาษากลางก็เอาพอดีเคี้ยวเพิ่นว่า
พอดีเคี้ยวว่าซั้น
อืม
เคี้ยว
เคี้ยวแกมสำมะปีผักครับมีมักแตงนำกรรไกรเด้เอาใส่ติ๊บข้าวไว้นำน้องวุ้นมาครับมาใส่แซ่บๆนำกันโอ้
เอาไปเลยห้านิ้วโป้ง
มื้อนี้ได้ใส่แม่นอีหลีบ่โอ้เบิ่งมันคือติดกันหลายแท้แหละ <laughs> เอ้าติดหลายก็จุ่มหลายครับอืม
บอกแล้วว่าแซ่บจ้ะ
จำแจ่วคักโพดทุกอย่าง
ให้จักโลก
พันโล
ให้โลก
พันโลกจ้ะ
ย่างกิน ย่างกินปีใหม่ซุมกันครับ
สองอันซ้อน
อืม
อืม มื้ออื่น มื้ออื่นเป็นมื้อที่ดีที่สุด
ขนาดคนจ่อยยังสองอันซ้อนมา
<laughs> เรื่องหุ่นเอาตอนน้อย
บ่ดำนี่มักวังมันๆเนี่ย บ่อ้วนดอกครับ
อืม
กินผักกินหญ้านำ
กินหญ้า <laughs> อื้อหือ
ลวกผักกาดดอกกินคู่มื้อ เมนูผักบ่อึดแซ่บๆอยู่ทุ่งนาบัดนี้ ลมหนาวคือเก่าครับ
หืม
ขี้ฝุ่นไงง่องเลย
เพราะว่ามันลม
ว่ามันคนตีกันบ่แม่นครับหนุมานคลุกฝุ่น
โอ้โห อื้อหือ
<laughs> บ่เอาเหอะ
ตัดให้ขาดก็ได้เด้อจ้ะเทื่อหน้าก็ได้
ลงหุ่นยานครับ
<sighs> ย้านคาคอ
หือ บ่ดำเอาคำใหญ่ๆให้
สองอันซ้อน
สอนสองตอนใหญ่ๆเนาะหือ สะออนแต่เพิ่นผู้แก้วดีแล้วว่าซั่น น้องวุ้นนี่เหี่ยมือละเล่มครับ
เดือนละเล่มซะ ปีหนึ่งออกสิบสองเล่ม แบบสามเดือนออกเล่มออกเล่มหนึ่ง อืม
ข้าวร้อนๆก็แซ่บคือเก่าเนาะ กินกับข้าวเหนียวครับแซ่บ
ว้าวสองซ้อน
อ๋อคือสิเอาคำใหญ่แท้ครับ
เคี้ยวได้เคี้ยวได้
หือ
ยำได้ไหม
ผู้บ่าวเบิ่งเอาเด้อ ผู้สาวกินเก่งนะครับ ครับมายุบคำเดียวดอก
อืม
จำแจ่วให้พี่น้องเบิ่ง
แซ่บ
โอ้ยย้อยปกๆคนจ่อยให้จักโลครับมึง
<laughs>
พันโลกจ้ะ
บางคนคือว่า คนจ่อย เพิ่นบ่อ้วนจักเทื่อครับ คนอ้วน อ้วนบ่จ่อยจักเทื่อ
จอยอยู่ได้ โอ้ ว่าแต่
ลูกสองคนปันกันเพิ่นว่า
ช่วงนี้ก็โควิดระบาดหรือสายพันธุ์ใหม่เข้ามา
สายพันธุ์ใหม่เนาะ
โอไมครอน
แม่นจ้ะ
พุ่นน่ะรู้จักฮอดชื่อ
โอ้พี่น้องก็ออกจากเรือนบ่ได้แนวกินก็บ่ได้กินมาสั่งซื้อแคบหมูนำกันนี่
เนาะ
แซ่บแท้
แต่เพิ่นอยากกินไส้คือเราได้ส่งให้เพิ่นอยู่บ่ แต่เพิ่นว่าอยากกินสูตรฝีมือพ่อดำย่างนะว่าซั่น
อือฮึ
บ่ต้องห่วงครับย่างไฟถ่านน่ะ หอม
บ่ไหม้
บ่ไหม้
บ่เหลือ
อืมพ่อดำตำพริกอยู่เบิดมื้อท่าซุมเพิ่นมาแต่โรงเรียนครับบ่ค่ำปานใดพอดีตะเว็นเกือบตกดิน พี่น้องรู้จักตะเว็นตกดินอยู่บ่ครับ
บ่รู้จ้ะ พี่น้องบอก
โลหนึ่งเท่าใดฮึไส้นี่พ่อดำก็ลืม
ห้าบาท
บ่แพงอยู่เดะครับไส้อ่อนนี่บ่แม่นห้าบาทเด้อ ห้าบาทสองบาทนี่ไปเอานำเด็กชายกันระเบอโลดแหละครับ
เอานำน้องวุ้นก็ได้จ้ะ
โอ้ คือหนาวแท้บาดนี้ อันสั่นนี่บ่แม่นแนวอื่นเดะครับ
หนาวกาย
<laughs> ลืมเอาเสื้อแขนยาวมา
เฮ้ย จอง
โอ้
อืม
จองแล้วอ้าวพ่อดำกินแบบขอดมันก็ได้ดอก
เห็นพ่อดำกินแล้วก็เลยกินตาม อืม อืม ไม่อ้วนเลย
กินเพื่อผู้เพิ่นลดหุ่นอืมห่อผักก็ได้มื้อนี้บ่กีดกันปานใดมื้อนี้มาสาม
น้องวุ้น ตอนนี้น้องวุ้นจักชั้นละจ๊ะ
ลองกิน
หนึ่งพันชั้น
ชั้นเดียวจ้ะ
อ๋อจ้ะ
แม่นหยังชั้นเดียว
แล้วพ่อดำจักชั้น
บ่จักพี่น้อง
ห้าชั้นจ้ะ
พี่น้องผู้ผู้เดินทางก็ระมัดระวังครับช่วงนี้
อุ้มไม่ค่อม
รถรถขามานี่หลายครับโดยเฉพาะภาคอีสานภาคเหนือเพิ่นเมือบ้าน
เมือหาลูกหาหลานบ่
อืมเมือหาลูกหาหลานเมือหาพ่อหาแม่
พ่อแม่
<laughs> เมือหาพี่หาน้องเนาะครับเนาะปีใหม่
Merry Christmas
อืม
อืม
Happy New Year แล้วว่ะเออ
อืม อืม
<laughs>
บ่จะร้องเพลง อืม
เอาไว้เอาไว้หม้อหม้อที่ปีใหม่จั่งอวยพรกันเนาะครับอืมมันมันอีกแล้วครับพ่อดำ ติบข้าวก็ปิดไว้นำ ย้านข้าวแห้ง
มันบ่ได้กินข้าวบ่จ๊ะ
<laughs>
ข้าวนี่มันสิบ่กินข้าว มันสิกินน้ำ ถูกบ่
แม่น มื้อนี้นำถือมาก็บ่ได้กินดอกครับ คว่ำเบิดล่ะ <laughs>
อืม
ไผเฮ็ดพ่อดำ
คนขี้ร้ายเฮ็ด
บ่มีผู้ถือ
รสเฮ็ด
จิ้ม
พี่น้องบางคนก็ว่า คือบ่ชวนแม่นกมากินนำแหน่เพิ่นว่า
อืม
เดี๋ยวจักมื้อก่อนเด้อครับ เดี๋ยวก่อนสิปีใหม่อยู่ดอกครับ เดี๋ยวชวนน้องนกมาอวยพรเนาะ มานำกันหลายหลายคนครับ
สิเอา สิกินหยังล่ะ
หือ
หมูหัน
หือ
หนู
หือ
กะปูปิ้ง
คืออยู่
หือ
เอาแม่นกมากินปิ้งกะปู
แจ่วปลาแดก
<laughs> แจ่วปลาแดกนำเนาะ แซ่บครับ อาหารบ้านบ้านเราแซ่บเบิดครับ
ตำบักหุ่ง ใส่ครก อย่าลืมครก อย่าลืม
คนอ้วนน่ะบ่กินผัก
สาก
จักหน่อยระวังอ้วนเด้อ
อ้วนอยู่แล้วจ้า
อ้วนบ่ย้านบ่ ย้านบ่อิ่ม แฮ่งค่ำแฮ่งหนาว หือ ตัดไว้คราวเดียวจักกามนะครับ มันลมเนาะ
อยากออกเป็นวุ้นบ่
อืม ไว้กินร้อนร้อน บ่ได้เป่าเลย
<laughs> น้องวุ้นอิ่มแล้วได
หือ
น้องวุ้นอิ่มแล้วได
อิ่มแล้วติ เอาอีกแหน่
เดี๋ยวจ้ะ
เผื่อพี่เผื่อน้องอืม
เพื่อพี่เพื่อน้อง
กับแกล้มปีใหม่กะด้อเนาะ
ไม่มีปัญหา งั้นก็เอาทางที่มัน
อืม
อืม เพื่อพี่เพื่อน้องจ้ะช้อนสอง
ไส้ปูดครับ <laughs> ต้องขอโทษขออภัย
เพื่อพี่เพื่อน้อง เพื่อพี่เพื่อน้อง
กัดทางหนึ่งผัดปูดออกทางหนึ่ง <laughs> อืม มึง น่ะเห็นบ่ครับ <laughs> กัดทางหนึ่งผัดปูดออกทางหนึ่งอะ คำใหญ่ๆครับ คำใหญ่ๆ แซ่บๆ ทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นไถแล้วแล้วว่าสิเห็นตอเฟืองก็บ่เห็นแล้วครับบาดนี้ กินหยังบัดนี้ อิ่มอีหลีบ่ หือ พ่อดำอีกจักคำก่อนยังแซ่บอยู่ครับ
อ
เหลือนี่ก็เอามาไว้กินคือเก่าครับ
ร่อย ข้างหน้าอร่อยมากเลย
<laughs> บ่ได้ถิ้ม อื้อหือ แบบแซ่บๆเลยเนาะ น้องวุ่นขายของนะครับ บ่ได้ขายหลายมื้อจ้ะ
ขายยังดี
ขายเบิดเนาะ น้องวุ่นยังให้เพิ่นซื้อหยังมื้อนี้เอ้า
อยากให้เพิ่นซื้อกระเทียมโทน
บ่
ใกล้สิเบิดแล้วจ้ะ
อืม บอกเพิ่นล่ะ
ซื้อกระเทียมโทนนำกันเด้อจ้า ซื้อกระเทียมโทน
อืม
เอ่อ อันละร้อย เอ้ย ปุกน้อยสามกระปุกโปรโมชันร้อยแปดสิบบาท กระปุกใหญ่กระปุกหนึ่งร้อยแปดสิบบาท และก็
ส่งฟรี
จ้ะ แล้วก็กระปุกใหญ่สามกระปุกสี่ร้อยห้าสิบบาทเด้อจ้า
โอ้ ยังจื่ออยู่ครับ
คนมันแม่น
อืม เอา เอาเป็นว่า
คนมันฉลาด
ฝากพี่ต่อน้องเราครับ พี่น้องสนใจอยากซื้อก็โทรมา หรือว่า หรือว่าทักเข้ามาก็ได้ครับ หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้ แต่ว่าก็อยากตอบช้าแหน่เด้อครับเด้อ <laughs> เอา เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็กินข้าวแซ่บนอนหลับครับ อยู่ดีมีแรง อยู่แดงมีฮีเนาะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจเด้อครับเด้อ ขอบคุณทุกการกดไลค์ ขอบคุณทุกๆการเข้ามาเบิ่งครับ บ่ว่าสิสั่งซื้อของเข้ามาเบิ่งนี่ก็เป็นกำลังแรงใจให้แล้วเด้เนาะ แม่นบ่
จ้ะ
บ่ปากบ่ติงนำกันเลยได้บาดนี้ เอา เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องร่ำๆรวยๆเด้อครับเด้อ ผู้พ่อค้าแม่ขายก็ขอให้ขายดีๆครับช่วงปีใหม่ <coughs> พ่อดำอิ่ม เอา เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ